ข้อระวังก่อนทำออนไลน์ สิ่งที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ มาจากตัวเราค่ะ มาจาก comfort zone ที่ความเคยชินที่เราแค่คิดว่า อ๋อ ออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะ การทำ Facebook การทำไลน์ การใช้สื่อโซเชียลเนี่ย มันเป็นเรื่องยากจริงๆนะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยากเลยค่ะ เพราะเราสามารถเรียนรู้ได้ แต่สิ่งสำคัญ เพราะว่าเรามี comfort zone ก็คือความเคยชิน แล้วเราก็ยังมีข้ออ้างกับตัวเองว่าเรายังมีเงินใช้อยู่ เราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะคะ comfort zone ตรงนี้น่ากลัวมากนะคะ เราจะต้องรู้ทันแล้วก็ก้าวออกมาแล้วก็ตัดสินใจในการลงมือทำอย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ เมื่อเราทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วเราไม่มีสิทธิ์ที่จะหันหลังกลับมาค่ะ